เจาะลึก One Piece Bounty Rush เกม One Piece สุดมันที่คุณต้องลอง โย่ สวัสดีค่ะ ชาวโจรสลัดและเหล่าเกมเมอร์ทุกท่าน เคยจินตนาการไหม ว่าถ้าเราได้จัดทีมตัวละครจาก One Piece ที่ชอบ แล้วกระโจนเข้าไปตะลุมบอนในสงคราม 4v4 แบบเรียลไทม์มันจะมันขนาดไหน วันนี้เราจะมาพูดถึงเกมที่จะทำให้จินตนาการนั้นเป็นจริง กับเกม One Piece Bounty Rush ค่ะ แต่ก่อนจะไปรับชม ใครสนใจ ID ดองเพชรราคาถูก ปลอดภัย ที่นี่เลยค่ะ ODASHOP ลิงก์ที่ใต้ล่างคลิปเลยค่ะ บอกเลยว่านี่ไม่ใช่แค่เกมมือถือธรรมดา แต่มันคือสนามประลองของจริง ที่วัดทั้งฝีมือ ทีมเวิร์กและที่สำคัญที่สุด คือความรักที่คุณมีต่อตัวละครวันพีซค่ะ เอาล่ะสำหรับคนที่ไม่เคยเล่น ดีด้าขออธิบายคอนเซปต์ง่ายๆก่อน One Piece Bounty Rush คือเกมแนวแอคชั่น 4v4 ชิงทองค่ะ เป้าหมายหลักไม่ใช่การไล่ฆ่าอย่างเดียว แต่คือการยึดทอง หรือสมบัติในสนามให้ได้มากที่สุด ภายในเวลา 3 นาที ทีมไหนยึดทองได้ครบ 5 อัน หรือมีทองเยอะกว่าตอนหมดเวลา ก็ชนะไป รูปแบบการเล่น เราจะได้บังคับตัวละคร 1 ตัวจากทีม 2 ตัวที่เราจัดไว้ สลับตัวได้เมื่อตาย วิ่งไปทั่ว map ใช้สกิลต่อสู้กับศัตรู และที่สำคัญคือ การไปยืนในเขตทอง เพื่อยึดมันมาเป็นของทีมเราค่ะ อะไรที่ทำให้เกมนี้น่าสนุกและแตกต่าง ดีด้าสรุปมาให้ 3 ข้อเน้นๆ ค่ะ 1. จุดขายที่แข็งแรงที่สุดคือ ตัวละครค่ะ เกมนี้ขนกันมาทั้งเรื่องเลย ตั้งแต่พวกลูฟี่ โซโล ซันจิยุคแรก ๆ ไปจนถึง 4 จักรพรรดิอย่างไคโด บิ๊กมัม แชงคูส หรือแม้กระทั่งตัวละครระดับตำนานอย่างโก ดีโรเจอร์เลย 2. ตัวเกมเป็นแอคชั่นแบบเรียลไทม์ทำให้ทุกวินาทีมีความหมาย คุณต้องคอยหลบ โจมตี ใช้สกิล และที่สำคัญคือการ Perfect Dodge หรือการหลบให้ถูกจังหวะเป๊ะๆเนี่ย มันคือความตื่นเต้นขั้นสุด และแน่นอนเกมมือถือก็ต้องมาพร้อมกับระบบสุ่มกาชา นี่คือส่วนที่ทั้งรักทั้งเกลียด หัวเราะ การเก็บเพชรสายรุ้ง หรือ Rainbow Diamond มาเปิดหาตัวละครใหม่ๆ โดยเฉพาะพวกตัวโหดระดับ X หรือ Extreme เนี่ย มันคือความตื่นเต้นขั้นสุด สรุปแล้ว One Piece Bounty Rush ก็คือเกมที่ผสมผสานความรักใน One Piece เข้ากับ gameplay แอคชั่นชิงไหวชิงพริบได้ลงตัวสุดๆ เป็นเกมที่ต้องใช้ทั้งฝีมือ การวางแผน และทีมเวิร์ก ถ้าคุณเป็นแฟน One Piece ที่กำลังมองหาเกมมันๆ เล่นบนมือถือ ดีด้าบอกเลยว่าห้ามพลาดค่ะ ใครที่เล่นอยู่แล้วเมนตัวไหนกันบ้าง หรือมีเทคนิคอะไรเจ๋งๆ ก็ลองคอมเมนต์มาแชร์กันได้เลยนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่น ก็สามารถไปดาวน์โหลดได้ทั้งใน App Store และ Google Play เลยค่ะ และอย่าลืมสนใจ ID ดองเพชร ราคาถูกต้อง ODASHOP นะคะ เอาล่ะ วันนี้ก็ขอตัวไปฟาร์มเพชร เอ้ยไปยึดทองก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ